เนี่ยคุณมีวิธีจัดการเรียนการสอนยังไงครับ
อื
อ่า
อืมเฮ้ย
ม
อันเป็นคำเป็นคำถามเอง
เฮ้ยคำถามคำถามนี้ดีนะ
ไม่เป็นตัดดอก ไปครูพี่เลี้ยงดีมากครับ ครูของเรานะครับเขาบอก มาใหม่อย่าเพิ่งหมดไฟนะครับ
เฮ้ย
อืม
ก็ให้เราพัฒนาพละศึกษาของเราต่อไปนะครับ
ก็
อืม
สุภาพอ่อนหวาน
ครับก็สวัสดีครับผมก็วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์นะครับผมประสบการณ์ในการสังเกตการสอนนะครับผม
อ่า
อ่า อี พี นี้อี
อ่า
พี เท่าไหร่ครับ
ชื่อเลย
สิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ด นะครับผมโดยวันนี้เราก็จะมีอาจารย์บอยครับผมมาให้ความรู้ว่าประสบการณ์เป็นยังไงครับในการสัมภาษณ์
อ่า
ครับครั้งนี้แล้วก็ขอเชิญ อาจารย์บอยครับผมขอเชิญนะครับนะครับ
อาจารย์บอย
อาจารย์บอยครับ
ครับจะมาครับ
อาจารย์บอยครับเชิญครับอาจารย์
โอ้ยครับ ไปไปไป
เชิญนั่งเลยครับ
อังอังอัง
ไม่ใช่
ไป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 สัมภาษณ์เสร็จแล้ว
อ่าวันนี้ขอบคุณครับแหม
มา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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะก็
โอเคครับ อ่าวันนี้
วันนี้แขกรับเชิญเราก็มาอยู่ตรงนี้ละ
ใช่ครับ
ใครอยากจะกระทืบกระทืบแม่งเลย
ไม่ใช
อ๋อไม่ใช่
่
เดี๋ยวอ่าเราจะมีคำถามเนี่ย
ครับผม
เรามีกันพิธีกรกี่คนมีมีห้าคนพิธีกรห้าคนนะครับ
คนละหนึ่งคำถาม
ก็ห้าคำถาม
ให้มีห้าคำถามสำหรับอาจารย์บอยนะครับ
ครับก็คือเป็นโจทย์เพราะคือสำหรับ
ครับ เก็บเลยไหมโจทย์
บอยแบบไม่ได้คนละโจทย์
อ๋อ
คือแบบว่าที่ ตั้งคำถามนี้ก็คือบอยเนี่ยประสบการณ์
โอ้ข้างหน้า
ใช่ครับ
ประสบการณ์เยอะสุดหนึ่งได้แบบอะไรนะคุณต้องตอบให้หมดนะเรื่องการแบบคุณแบบไปออกกองลูกเสือมาแล้ว
ประสบ
อ่า
ด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าคุณ
นี่จดไว้อยู่
เออวันนี้เรา
ไปออกกอง
จดไว้จดไว้
มีสคริปต์มานะครับ
ใช่ไป
มี สคริปต์
อ่า อะไรเปิดดูเลยโพยโพยหวย
ไม่ใช่
หวยออกพรุ่งนี้นะอย่าลืมซื้อสี่หนึ่งหนึ่งสี่ครับ
อ่า
ยออ่ะคืออ่ะเดี๋ยวมาที่คำถามแรกเลยอ่ะโชคคำถามแรก
อ่า
ครับผมคำถามแรกครับผม อ่าครับคำถามแรกครับผม รู้สึกไงบ้างครับที่ไปสังเกตมา
ก็ความรู้สึกในการสังเกตนะครับผมว่า มันดีกับตัวเรามากๆเลยครับ
อ่า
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 ก็เราได้ออกไปเจอกับเหมือนตอนเราเรียนอยู่ในห้องเรียนครับแล้วก็เป็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่เราก็ดื้อตามภาษาของเรานะครับ
อ่า
อ่า
แล้วแล้วเราไปสั่งไปไปไปสอนเป็นครูน่ะ
อ่
อ่า
เราก็เจอเด็กแบบ
า
เด็กแบบ
เราก็เจอเด็กแบบมันก็ดื้อตามภาษาของเขาแต่เราก็ต้องคุมห้องให้อยู่ใช
อ่าตามไปตามไปตามไป่มัน
โอเคโอเค
ครับผมอ่าคำถาม
ครับ สำหรับคำถามต่อไปนะครับก็ เวลาคุณไปอยู่โรงเรียนเนี่ยคุณมีวิธีจัดการเรียนการสอนยังไงครับ
อื
อ่า
อืมเฮ้ย
ม
อันเป็นคำเป็นคำถามเอง
เฮ้ยคำถามคำถามนี้ดีนะ
หนามนี้ดีเลย
ดีนะดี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 แล้วหยิบมาทำไมวะ
แต่ไม่ถามดีกว่า
ก็ การจัดการเรียนการสอนใช่ไหมครับ
อืม
เราเป็นชาวพละศึกษาอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่า
เราต้องสอนแบบ active learning
เฮ้ย
อืมแปลว่าอะไร
ถ้าแปลว่าอะไร
แปลว่า
แปลว่าเรียนแบบใช้ออกออกกำลังกายอะไรเงี้ย
อ๋
อ๋
ครับ
อ๋อ
การ
อ
อ
ปฏิบัติเป็นส่วน
เคลื่อนไหวเงี้ยใช่
อ๋อการเคลื่อนไหวอ๋อ
มากอ่า
ก็
active อ๋อ active body อ่าโอเค
เรียน ใช่ แล้วก็เรียนให้ครบห้าขั้นของพละศึกษาของเราก็คือทำตามแต่ละขั้นของพละศึกษาของเรานะครับหนึ่งถึง
อืมอืม
อ๋อ
ห้าก็มี
เราต้องมี energy เยอะๆหน่อ่ย
ใช ใช่
โอเค
แล้วสอนยังไงให้เด็กไม่เบื่อกับเรา
เพื่อ
อ่า
อ่าเด็ก
อย่างเงี้ยครับ
อ่าอันนี้สำคัญนะสำคัญ
สนุกกับเราใช่
ใช่ใช่
สำคัญนะครูพละสำคัญ
สำคัญเลย
ก็ผมเชื่อความรู้สึกแรกที่เราเจอกับเด็กนะครับ
ใช่
เพราะเราสอนสนุก
ใช่
เด็กก็อยากจะเรียนกับเราต่อ
ใช่ตอนตอนเราเป็นเด็กอะเนาะเราเจอ
ลุกนั่งลุกนั่งสบาย
ใช่
ครูครูที่ สวยๆแล้วก็ชอบ
ไม่ใช
ไม่ใช่
ไม่ใช่
่
ไม่ใช่ให้เราจะ
อ๋อครูครูที่สนุกอ่าสอนสนุกสนุกอ่าว่าเออใช่ใช่ครับ
เขาสอนโอเค ใช่
อืม
โอเคครับอ่าคำถามต่อไปครับบาย มีอะไร
คำถามต่อไปนะครับ ปัญหาที่พบจากการฝึกสอนครับ
อื
อืม
ปัญหาที่พบ
ม เฮ้ยมีคนยิงคำถาม
ผมว่า
คำถามดีคำถามดี
พบน้อยมากเลยนะครับจากที่ผมไปสังเกตอาจจะมีโรงเรียนผมเนี่ยที่ผมไปโรงเรียนวัดมงคลโพธาวาสใช่ไหมครับ
อ่า
อ๋อ
อยู่ไหน
ใช่อยู่คลองด่านนี่แหละครับ
อ๋อ
คงได้ไหน
อ๋อ
คงได้
ด้านด้านไหน โอ้ยจะมันจะไม่จบ
ก็ อาจจะเป็นแบบอาคารโรงเรียนอะมีมานานแล้วใช่ไหมครับ
อืมอืม
แล้วทีเนี้ยตึกอาคารอ่ะค่อนข้างทรุด
อ่า
เฮ้ย
ก็กำลังทำการรื้อถอนอันเนี้ยน่าจะคือ
อืม
ปัญหามากกว่าส่วน นักเรียนโอเคครับน่ารัก
อ่า
พวกเด็กๆตามวัยของเขาอย่าง
อืม
อื
เงี้ยครับ
อืม
ก็มีครูพละศึกษาอยู่แล้วแล้วครูในโรงเรียนเนี่ยครับให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับ
ม อ
นี่
โอ้ย
ื
ด้วยเป็นศิษย์
ม
อ๋
เก่าจบมาสิบกว่าปีโด
อ๋อ
อ
อ๋อใครถาม
เลขเลขรุ่นเลข มีมีเลขรุ่นเลขอะไรไหม
จบมาประมาณ
ไม่ใช่ อะไรเลขคือเลขลุ้น
เลขรุ่น
เลขลุ้น
ประมาณ เจ็ดห้ามั้งครับ
อุ
อื
ตอนนี้น่าแปดสิบ
้ย
ม
กว่าๆหรือไม่แน่ใจแล้วครับ
โอ้ อ๋อ
งั้นก็ใช้คำถามต่อไปครับ
อ่าโอเคครับคำถามต่อไปอ่า
ไม่ต้องใช้โบยก็ได้ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
เอาถามต่อไปเอา
อ่าบอกถามถามถาม
คำถามต่อไปครับ
เออคุณคิดยัง
เฮ้
ว้ายไม่ใช่
ย
โอ้โห
อ่าคำถามต่อไปนะครับจากอ่าคุณ
ทางบ้าน
ทางบ้าน
ทางบ้านเอาทางบ้านทางบ้าน
จากจาก
ไม่ไม่ไม่เราเราเอาคำถาม
ทางบ้านทางบ้าน
เอาทางเรากันทางบ้าน
ของตัวพวกเราก่อน
ของเราก่อนของเราก่อน
มีสู้ทางบ้านครับ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวทางบ้านเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้
โอเค
ค่อยเดี๋ยวค่อย
เลยทางบ้านทางบ้าน
นะครับคำถามของเรานะครับอ่า ถ้าเรานะครับไปเจอเด็กที่แบบว่าไม่อยากเรียนพละอ่าไม่อยากเรียนวิชาพละเนี่ยเราก็
อืม
เราจะทำยังไงกับเขาแบบว่าเออจัดการ
จัดการยังไง
เนี่ยผมไปเจอมานะคำถามนั้น
ยังไง เอออ่า
อืม
ก็เราจะใช้การตกลงในชั้นเรียนของเราก่อน
อืม
อย่างแรกเลยเราให้เด็กรวมใช่ไหมครับแล้วก็ให้เด็กนั่ง
อืม
แล้วก็เดี๋ยวให้เด็กยืนแล้วก็เด็กนั่งนะเรียนสนุกลุกนั่งสบาย
อ๋อ ใช่
ไม่ใช่ก็คือทำข้อตกลงในการเรียนของเราก่อนครับแบบเราสอนห้าขั้นพละศึกษาใช่ไหมครับถ้าเกิดเราสอนเสร็จแล้วก็ถามเด็กกลับไปว่า เวลาเรียนของเราจบแล้วเนี่ย เด็กอยากจะทำอะไร
อืม
ตอนหลังแล้วก็ปล่อยให้เด็กไปทำแบบเด็กสนใจแบบเล่นอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ยครับ เขาก็เล่นของเขาก็เลย อาจจะไม่ค่อยอยากจะเรียนพละสักเท่าไหร่เริ่มด้วย รูปร่างรูปร่างรูปร่างของตัวเองแบบหนูเล่นแล้วเหนื่อยอะครู
อ่า
ใช่ก็แบบอันนั้นเราเรียนตามเนื้อหาของเราก่อนเรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวครูปล่อยไปเล่นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อื
ใช
ม
ก็
่
มีมีเขาเรียกว่าอะไรมีเวลาที่ให้เด็กฟรีสไตล์ด้วย
ใช่
รีแลกซ์รีแลกซ์
ช่วงอ่า
ใช่
รีแลกซ์ช่วงรีแลกซ์
ช่วงท้าย
แบบไม่ไม่เครียดกับ
อืม
การเรียนมากเกินไปอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วถ้าเครียดล่ะครับ
หืม
แล้วถ้าเด็กเครียด
หรือเครียดแล้วก็ ค่อยคุยกับเขาแบบ ว่ามีปัญหาอะไรมีอะไรไหมอย่างเงี้ยครับแล้วช่วย
อ๋
เด็ก
กันหา
อ
เด็กเด็กเครียดเครียดเด็กเครียดให้ใคร
ทางออก
เออเครียดจากการเรียน
แต่กูเครียดกับมึงเนี่ย
อ่าต่อไปเลยคำถามต่อไปนะครับจากคุณวิทยวัฒน์อ่
อ่ะ อ่าฮะ
อ่า
าวิทยวัฒน์นะครับอ่
อ่ะ อ่
อ่
า
า
าก็คุณวิทยาวัฒน์
อ่า
อ่า
อ่าจากที่ผมได้ไปสังเกตมานะอ๋อ่
ไม่ใช ถามผมสิ
อ๋อ อ่ะคำถามของผมครับ ข้อมูล ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมสอง
ไม่ใช่
อ๋อคุยอะไรก็ไม่รู้อาจจะถามว่า อ่า อยากรู้ว่า ครูพี่เลี้ยงเนี่ยได้ ได้สอนอะไรกับกับเรามาบ้างในการที่ว่าการคุมชั้นเรียนเด็กหรือว่าอ่าหรือว่าประสบการณ์จากที่ครูพี่เลี้ยงเขาได้แบบ
อืม
อะไรนะ
ชี้แนะในการอ่า
ชี้แนะ อ่าจากประสบการณ์ที่เขาได้เป็นครูมาก่อนเราและได้
อืม
อ่า
เจออะไรหลายๆอย่างและเอามาถ่ายทอดให้กับ อ่าครูในอ่าต้องบอกว่าว่าที่ครูในอนาคต
ครูในอนาคต ในอนาคต
อ่
อ่ายังไง
ของเรา
า
บ้าง
คำถามเยี่ยมมากเลยครับ
คำถามดีมากเลย
ว่าแต่ถามว่าอะไร
ก็ ขออีกรอบ ก็
ครูพี่เลี้ยง
อ่
อ่าเออ
ได้แบบว่าอ่า
า
ก็
แนะนำอะไรอย่างเงี้ย
ครูครูของของผมก็ อย่างแรกเลยคือการจัดการชั้นเรียน
เออ
ของเรานะครับสื่อการสอน
อืม
แผนของเรานะครับต้องมี
อืม
อ่า
ส่งนะครับ
อ่า
แล้วก็ อย่างผมไป <laughs> ก็ไปสอนใช่ไหมครับแล้วครูพี่เลี้ยงเขาก็ดูอยู่แบบ
อ่าไปสอนไปสอน
คุยกับเด็กบอกกติกาไม่ชัดเจนเดี๋ยวครูพี่เลี้ยงเขาก็
ขอช่วยเหลือ
มี ช่วยเหลือแบบ ผมเหนื่อยมากเลยอะ
สนับสนุน
อี พี เนี่ย
สนับสนุนแบบ
ต่อครับ ก็ให้การแบบสนับสนุนไปอย่างดี
support support
เราคุยกับเด็ก ไม่เข้าใจครูพี่เลี้ยงก็มีโน้ตมาบอกว่าอาจจะเพิ่มตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ
โน้ตบุ๊ก
อ่
ชี้แนะ
แบบ
า
แนะน
ตรงนี้ยังไม่ดีพออย่างนี้ครับแบบ
อืม
อืม
สอนเด็กต้องพูดแบบสาธิตให้เขาเข้าใจมากกว่านี้ครับ
อื
แล้ว
ม
การเป็นครูครับไม่ใช่แค่มีการสอนอย่างเดียวครับเรื่องเอกสาร
อืม อ๋อ
อ่าอ่าอันนี้สำคัญสำคัญสำคัญใช่ใช่ใช่อันนี้สำคัญ
ก็ต้องทำส่ง แล้วก็ปัญหาต่างๆของเด็กนะครับ
อืม
เพราะว่าช่วง
เราก็ต้อง
ช่วงเราตอนออกออกข้อสอบเนาะเรา
อยาก
ใช
ต้องไปนั่งแม็กเองทุกทุกทุกข้อ
่
ใช
เลยใช่เรา
ใช่
่
ต้องเป็นคนคิดแล้วเราไปนั่ง
ก็
มีอีกหลายอย่าง
แม็กเองอืม
ใช่
เอกสารเยอะแยะมากมาย
ก็
ใช่
นะครับ
ถ้าบอกให้พวกเราแบบที่ไม่เคยเจอแล้วได้ออกไปเจอเผชิญอยู่นะครับ
ใช่ใช่
อืม
ก็
อยาก
ให้เราสู้ไหว
เออ
ใช
อืม
เพื่อนเต็ม
่
เอาฝากถึงพ่อแม่แล้วใครบอกว่าเรียนครูมาสบาย
ที่
ไม่ได้สบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวมี อี พี พิพิเศษเลยนะครับ
อืมเดี๋ยวมี อี พีพิเศษ
เรียนครูประชันสบายนะลูก
เล่มกูมาสบาย
เออเอ้ย
ประสบการณ์
นะลูก
อันนี้คืออันนี้เผื่อต่างประเทศดูก็อ่า it's a boy
เออเดี๋ยวจะมีซับ
boy and for the face I play at school and
ซับให้นะครับ ตัวนี้เลย
ป่ากูอีก
doctor mother and it's teacher and fine school it's now
โอเคนะครับ
โอเค
international
เอาเดี๋ยวฝากถึงอ่าพี่น้องทางไอทางทางอ่า
ตบมือ
ทาง
อินเดียอินเดีย
อินเดีย
ทางอินเดีย
อ่า
ทางอินเดียหน่อย
สวัสดีชาวโลก
อินนั่นเป็นอินเนี่ยหน่อยอินดีอินอานี่โยอินอินนี่อินอาอีอินอาอีอืออืออืออินอา
เจแปน
อินอาอินอีดูแก
อ่านะครับเนี่ย
ตอนนั้นเจแปน เจแปน
พอ
โอเค
อ่าคำถามทางบ้านครับ
มันเหนื่อยคนตัด
ตอนทางบ้านคำถามทางบ้าน
อ่าคำถามทางบ้านคำถามทางบ้าน
อาชีวชี
อ่าคำถามทางบ้านครับ
ต่อไปคำถามทางบ้านนะครับ
อ่าหลังจากทางบ้าน
อืมทำหนังทางบ้าน
ทางทางบ้านคอมเมนต์มาว่าไงครับ
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา
อ่ะจากคำถามคุณสุริยันโพธางามนะครับ
จากใคร
อ่ะ อ๋อดูเฟรมขอโทษ
นี่ไงนี่ไง
นี่ไง
อ๋อ
อ๋อคนนี้คนนี้
อืมคนนี้
อ๋อ
คุณสุริยันนะครับเขาได้ถามว่า ถ้า
อื
เกิด
ม
ถ้าเกิดนี่นี่ไม่ใช่
ไม่ใช่
แอน
ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราเป็นครูพละอย่างเงี้ยเขายิงคำถามมาว่า
ครับ
ถ้าทุกวันเนี้ยเด็กมันโตไวใช่ไหม
อืม
ถ้าเราเจอเด็กที่แบบว่าโตโตหน่อยสักมสามมสี่มห้า
อุ้ยเดี๋ยวนี้โตแล้ว
หรือมหก หรือมเจ็ดมแปดมอ๋อไม่มี
อืมไม่ใช่นะ
มอมอไม่มี
ดีนะ
อ๋ออ่ะพวกเด็กมปลายแล้วกันเขาบอกว่าพวกเด็กมปลายถ้ามา แบบว่าเอ้ยอาจารย์หนูนู่นเนี่ยเขาทักมาในไลน์ส่วนตัวเรา
อืม
อ่า
อืม
เราจะมีในการแบบจัดการยังไงกับเรื่องนี้
อ่า
อืมสะเทือน
ขอบคุณสำหรับคำถามครับ
อืม
เสียงไม่ต้อง
ก็ก่อนอื่นก่อนอื่นเลยเราต้องรู้ตัวเราก่อนว่าเราเป็นใครคือเราเป็นครู
อ่า
เราต้องทำหน้าที่ครูอยู่ในการเป็นครูที่ดีครับ
อืม อ่า
อืม
ต้องมีจรรยาบรรณ
ส่วนใช่จรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่วันความจริงใช่
แล้วก็สะกดใจของเราให้อยู่ครับยิ่งช่วงนี้ข่าวพละศึกษาก็
ไม่ค่อยดี
อ๋อค่อนข้าง
ไม่
ค่อนข้างแย่
โชคโชนนะ
ค่อยดีใช่
ค่อนข้างแย่
แย่แย่แย่
ก็มันอาจจะมีผลกับเราในอนาคตเนาะ
อืม
ใช่ใช่
อืม
จริง
เพราะว่าพูดง่ายๆว่าคือมันมันเคยเกิดมาแล้วอะแล้วทีนี้
ใช่
เขาจะมองดูเราแย่ใช่
เขาก็ใช่เขาจะมองรวม
เป้า
ภาพรวมก็คือพูดง่ายๆว่าเหมือนแบบครูร้านเนี่ยเหมือนมีติดตาบาปไปเลย
ใช่
อ่ามาติดตาบาปเรายิ่งเราเป็นครูรุ่นใหม่เนี่ยเราต้องมาลบตาบาปเนี่ยให้มันหายไปจากพละศึกษา
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอบคุณครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
หยอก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 
เห็นว่ามีเด็กทักมาไม่ใช่เหรอ
อ่าอ่าเรื่องเรื่องเรื่องเด็กทักมาในไลน์ก็
อ่าเด็ก
อ่า
เราต้องดูคำถามว่าเขาทักมาเชิงแบบไหน
อืม
เรื่อง
ถ้าเกิดเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวแล้ว
การบ้าน
ในกลุ่ม
เรา
เออ
ดีกว่า
ทักมาในกลุ่มดีกว่าแล้วก็ อ่านได้ดูได้แล้วก็บอกเด็กว่าในกลุ่มดีกว่านะหรือว่าเราไม่ตอบแล้วก็มาเจอกันวันถัดไปแล้วก็อธิบายให้เขาฟังจะดีกว่า
ใช่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับครูแต่ละคนมากกว่าแต่คือ
ใช่เทคนิคของครูไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
คือต้องบอกกันนะว่าที่นักเรียนส่งไลน์หาครูเนี่ยถ้าส่งงานเนี่ยไม่ผิดเพราะว่าหนึ่งบางคนไม่อยากส่งเข้ากลุ่มเพราะ
โอเคไม่ผิด เดี๋ยวเพื่อนลอกอย่างเงี้ยใช่
อาจจะเพื่อนลอกหรือครูบางท่านบางอาจารย์เนี่ยเขาก็อาจจะให้ส่งส่วนตัวถ้าแบบเป็นเป็นแบบอาจจะเป็นแบบ คือช่วงเก็บข้อสอบเก็บคะแนนนะเนาะอืม
อ่าครับ
อืม
ช่วงเก็บข้อสอบท้ายท้ายท้ายคะแนนก็จะเป็นอย่างนั้น
ใช่
อ่า
อืมอ่าของคุณธวัชชัยนี่เด็กม
กันเลย
ไม่ตัดออก
มึงไม่ผ่านฝึกงานนะ
ตัดออกขยงตัดตัดออกอากาศอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
อ่ะสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากให้ศักดิ์สิทธิ์คุณคุณบอย
ทิ้ง
อ่า
หรือ
ท้าย
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วจริงๆถือว่าเวลานี่
ครูบอย ทิ้งท้ายไว้ว่า
อืม
อุ้ย
อุ้ยล่วงเลยมาพอสมควร
ลงเลยมานานแล้วเราถ่ายแต่บ่ายโมง
อ่าใช่
วันนี้บ่ายสองแล้ว
อ่าทิ้งท้ายหน่อยครับทิ้งท้ายหน่อย
อ่าสุดท้ายนิดนึง
ทิ้งท้ายทิ้งท้าย
ก็
นิดนึง
อยากจะทิ้งท้ายว่าเราเนาะเป็น ครูพละศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดนะก็ค่อนข้างจะใหม่
อืม
แล้วก็มาลบล้างความไม่ดีของพละศึกษา
รุ่นเก่า
ในอดีตรุ่นเก่าๆ
ก็คือเราเราจะเปลี่ยน
เขาอาจจะดีแหละเราก็ดูอันที่ดีๆไว้มาปรับปรุงกับเราที่ใช้อันไหนไม่ดีเราก็ค่อยพัฒนาแก้ไขให้มันดีก็อยาก
อืม
ใช่
จะฝาก เพื่อนๆพละศึกษาก็
อืม
ตั้งใจสอนของเราให้ดีที่สุดก็พอ
ใช่
อ่า
คือครูพละในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเราจะมา renovate ในระบบครูพละใหม่
อ่า
อ่า
อืมแต่ก่อนครูพละนกหวีดกับไม้เรียว
ใช่
อ่า
ใช่
ทุกวันนี้ครูพละ
ไม่ให้เรียวอย่างเดียว
ข้ามข้ามไม้เรียวถือนกหวีด
นะ
ยอดอ่ะก็จะมีพวกสื่อเทคโนโลยีเข้ามา
อ่า
ใช
เพิ่มขึ้นสื่อ่การสอน
ก็
ทันสมัย
เยอะขึ้น
ให้ทันสมัย
มากขึ้น
ใช่ให้ทันสมัยก็
ใช่
ก็ไม่ใช่แบบว่าแต่ก่อนแบบถือนกหวีดถือไม้เรียวเดียวเป่า
อืม
นี่นี่นี่จราจร
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
เดี๋ยวนี้ไม่มีจราจรแล้ว
อ่า
คือทุกวันนี้เราต้องมีสื่อการสอนมาให้เด็กเพราะว่าเทคโนโลยีทุกอย่างมันก้าวหน้าขึ้นไปในยุคสี่จุดศูนย์ศูนย์
ใช่ ใช่
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวในเรื่องเทคโนโลยีขึ้นมาให้ภาพมากขึ้น
อ่าใช่
อืมก็ล่าสุดผมเนี่ยขายบ้านขายบ้านเพื่อไปซื้อ
อืม
iPad
มาเป็นสื่อการสอน
อืม ดู
ไม่ซื้อมาเล่นเกม
อ่าเล่นเกมเสร็จก็มาเป็นสื่อ
หยอก
เดี๋ยว
การสอนทีหลัง
ไม่ก็เล่นเกม
อ่า
อ่า
แทงบอลต่อ
อ่า
เออ
นี่แทงบอล
เออนี่แทงผู้หญิง
นี่เมียแทง
ครับตัดตัด
ก็วันนี้ก็ขอบคุณ
หัวหน้าเผ่าหัวหน้า
ขอบคุณครับ
หัวหน้าเผ่าขอบคุณ
เผ่าหัวหน้าเผ่าของเรา
อ่าขอบคุณครับขอบคุณคร
คุณบอยมาก
ขอบคุณมากครับ
ับ
เดี๋ยว
ที่
อี พี พิเศษเจอกันที่กองลูกเสือดีกว่าเออเก้าสิบสิบเอ็ดเดี๋ยวเจอกันที่กองลูกเสือ
จ้า
รอติดตาม
รอติดตาม
กุมภาพันธ์นี้
กุมภาพันธ์นี้
สนุกแน่ อี พี นี้เราจะพาไปเล่นเกมเล่นเราอยู่หมู่เดียวกันนี่นี่
ไม่โอ้ยบันเทิงและ
เฮ้ย
มันเทิงแม่เจ้า
เป็นอี พี อีพี พิเศษ
เครื่องใครถ่ายเครื่องใครถ่ายนี่เลยเครื่องนี้เลยนะครับ
มันไม่รู้เลย นี่ ไอโฟน สิบสาม Pro Max ไม่แต่ไอ้สิบสี่ไม่มา
เคลียร์พื้นที่ออกให้หมดนะครับ
สิบเอ็ดเจ๋งหมดแล้ว
คือคือสิบเอ็ดสิบเอ็ดหกสิบสี่นี่ไอแปดแต่ก่อนคือเครื่องหลัก
น็อกแล้ว
ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ ห้าสิบเก้าจุดเก้าแล้วตอนนี้
อ่า
อ่ะก็ขอบคุณมากอืม
หนุกแน่อี พีต่อไปสนุกแน่นอนนะครับ
อ่ะอีพี
ติดตามรับชม
ดีฝากติดตามด้วยอ่ะคุณพี่ฝากฝากหน่อยอ่ะฝาก
อ่ะพี่ฝากอ่ะพี่
อ่ะทิ้งท้ายทิ้งท้ายทิ้งท้ายอ่ะ
ฝาก ทิ้งท้ายนิดนึง
มีใครนิดนึงเดี๋ยวเวลา
อ่ะขอ
คำคมคำคม
เวลาเขา
ครับผมก็จะมีคำคมจากคุณพีครับอ่ะหลบทางหลบทาง
คำคม
เดี๋ยวว่าเวลาผ่านมาอีนานแล้ว
นานแล้ว ไม่ว่าเราจะติดตาม <laughs> ไม่ว่าเราจะติดตามกันแค่ไหนนะครับ
ไปทุกคน
เราก็คือครอบครัวเดียวกัน เพราะวันนี้ หมาจะเล่นแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องแพ้เรา
เอาเอาไปไป
เพราะว่า
เพราะว่า
เฮ้ย
เพราะเราไปก่อน
โม
อ่ะมา
อ่ะ
มีครับมาขอฝากอะไรนิดนึงให้น้องๆเขาหน่อยพี่
อ๋อ
อ่ะมา
โอเคครับ สำเอ้ยพูดก่อนดิสำหรับ น้องๆที่
สนใจเรียน
สนใจเรียนพละศึกษานะครับก็
นี่เปิดรับสมัครแล้ว
เปิดรับสมัครแล้วนะครับที่
อีกสามสิบที่อีกสามสิบที่นั่ง
อีกสามสิบที่นั่งเท่านั้นนะครับ
อ่าใช่เพราะว่าเดี๋ยวรถรถทัวร์จะออกแล้ว
ไม่ใช่ครับ
เอาใช่
ลูกชิ้น
ติดตามได้ที่หน้าเพจเราเลย
ลูกชิ้นลูกชิ้น
ติดตาม
ลูกชิ้น
ที่หน้าเพจเดี๋ยวเราจะลงประชาสัมพันธ์
ลูกชิ้น
หน้าเพจ
หน้าเพจ
ของ
ลูก
นะครับ
เรายูนิคอร์น
ชิ้น
มาใช่
หรือเพจพละศึกษามหาลัยราชภัฏธนบุรี
ลูกชิ้น
ครับ
ลูกชิ้น
สมุทรปราการ ก็มีนะครับ
ครับ
มาลูกชิ้นมา
เหลือสามสิบที่นั่งเท่านั้นนะครับ
แล้วลูกชิ้นอร่อยไหม
เออลูกชิ้นอะไรไม่ใช่
โอ้ ย
อุตส่าห์ส่ง
เยอะไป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 
โอเคครับ
อ่ะ
อ่ะสุดท้ายนี้สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายอะไรให้
โชคคุณโชคคุณโชคสุดท้ายสุดท้าย อาโชคฝาก
อ่าโชค
สำหรับนี่ครับเป็นน้องฝึกงานนะครับอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เป็นน้อง คีคี creator วิดีโอ
อ่า
อ่านี่ creator creator
มามามาเพิ่งมาอ่าฝึกกับบริษัทของเรานะครับบริษัทยูนิคอร์น
ใช่
ครับผม
ชาแนลนะครับ
ก็ฝากเนื้อฝากตัวครับก็จะตัดคลิปออกมาให้ดีที่สุดครับผมก็
ต่อไปนะครับตั้งแต่คลิปนี้จนถึง
คลิปคลิปแรกนี้เลยเริ่มคลิป
คลิปต่อต่อไปจะเป็นฝีมือของน้องคนนี้นะครับชื่อชื่อ
อ๋อ ตัดไม่ดีก็ตัดไม่ดี ชื่อน้องโชคครับผม
ประสิทธิโชคอ่าน้องโชคนะครับมาจากมหาลัยไร
ประสิทธิโชค ราชภัฏธนบุรีครับประสิทธิ
โอเค
โอเค
โชค
นะครับจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับโอเคฝากติดตามผลงานของน้องเขาด้วยนะครับ
ครับผม ครับผมครับผม
อ่ะสุดท้ายนี้ครับ
สุดท้ายนี้ครับสุดท้าย
ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ครับจากร้านที่พักของ
อ่าวอเตอร์
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยนี่นี่
เรานะครับแต่เราจะขึ้นให้
นี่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 
ขึ้น
แล้วก็ร้านข้าวป้าโรงอาหารนะครับ
นี่นี่ นี่นี่ไอ้น้องฝึกงานมาดูนี่ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้นะ
แล้วก็
โอเคครับตรงนั้นเลยตรงนั้นโอเค
ไอ้ตรงนี้ด้วย
แล้วก็ขอบคุณตึกครุศาสตร์ที่ให้เรายืมสถานที่
อ่าตึกตรงกลางเลย
ตรงกลางเลยโอเค
ยืมสถานที่ในการถ่ายถ่ายถ่ายคลิปอ่ะ
อ่า
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณขอบใจขอบพระภัย thank you สวัสดีครับ
ขอบเย้สวัสดีครับ
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียม